สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว 3 ล้อพารามอเตอร์สวยๆอีกลำ แน่นอนครับว่าลำนี้ติดเครื่องเทพเจ้าสายฟ้า Thor 250 ที่แรงคุณภาพคุ้มค่านักกีฬานิยมใช้มั่นใจได้เลย โอเคฮะภาพเราจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมเครื่องพารามอเตอร์3ล้อสุดแรงอีกลำหนึ่งฮะของทีมงานชมรมร่มบินจันทบุรีนะครับวันนี้เราก็อยู่กับพี่
Mr. Color ครับ
พี่ Mr. Color นะครับเช่นเดิมแล้วก็
ครับสวัสดีครับ
พี่อะไรครับผม
ผมอึ่งครับผมร่มบินจันทบุรีครับ
พี่อึ่งจันทบุรีนะครับวันนี้เราจะพามาดู3ล้อลำนี้ครับ ดูฮะ นี่เลยครับ Thor 250ใช่ไหมครับผม
ครับ
ใช่ครับ
สุดแรงฮะแข้ง ดำพร้อมกับสตาร์ทไฟฟ้า นี่นะครับ
แต่ตัวนี้ใช้ใบของช่างนิพนธ์
ใช้ใบพัดใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ดูใบเลยครับ ใบของช่างนิพนธ์นะฮะ
เมตร 30 pitch 14
นี่ครับ เมตร30 pitch
อีก
pitch
14
14
14
ครับ
นะครับนี่ pitch 14นะครับนี่ R 130 R แล้วก็14นะครับนี่เป็น pitch นะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆครับไล่ส่วนประกอบให้ดูนะครับว่าThor 250มีอะไรสำคัญบ้าง แน่นอนครับตัวบนเหมือนเดิม
ครับท่อพักน้ำ
อันนี้คือ
หม้อน้ำครับ
หม้อน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ถัดมาอ่ะ
air box
air box ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้
เสื้อของครับ
เสื้อสูบ ใช่ไหมครับนี่ ตัวนี้มันคืออะไรครับพี่นี่
เป็นคอยหดคอยจุดระเบิดครับ
คอยจุดระเบิดใช่ไหมครับ
ครับ
นี่พวกระบบไฟเนาะ
ครับ
ประมาณนี้ฮะตัวนี้ก็เป็นคาบูใช่ไหมครับ
ครับ
คาบู ถัดลงมาอีกนี่ฮะไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ท แล้วก็ส่วนนี้ฮะท่อเสีย นี่ครับ ท่อ250นี่นะครับ ถัดมาอีก นะฮะนู่นฮะข้างใน
โมแบต
จะเป็นแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แบตเตอรี่ตัวนี้คืออะไรครับพี่ตัวนี้ครับ
ปติ๊ก
เป็น
ปั๊มติ๊กใช่ไหมครับ
ใช่
ปั๊มติ๊กตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีอะไรครับนี่ ลูกบีบใช่ไหมครับ
บีบน้ำมันครับ
ลูกบีบน้ำมัน Polini นะฮะแล้วก็ส่วนข้างล่างก็จะเป็นถังน้ำมันเนาะ
ครับ
ปกตินะครับ นี่ฮะดูภาพรวม ของลำนี้ครับ โครงนี่เป็นโครงของช่างไหนครับ
ช่างสายชนครับสายชนครับ
อ๋อสายชนเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอ๋อเหมือนลำที่แล้วที่เราถ่ายรีวิวไป
ครับผม
ใช่
แต่ทรงคนละทรงกันครับ
ช่าง แต่คนละทรงกัน
คือแบบชอบแบบนี้
อือฮึ นี่ฮะดูเอ็นครับเอ็นนี่สีสันสดใสเลยทีเดียว สีเขียวสะท้อนแสงนะฮะ นี่ครับ ย้อนกลับออกมาครับ นี่ฮะดูทรงครับดูทรง สวยงามเลยทีเดียวครับทรงนี้
นี่จะเป็นสามล้อบาเจ
นี่จะเป็นบาร์เลยฮะบาร์เจใช่ไหมครับ
บา เจสามล้อบาเจ
บาร์ เจ แล้วก็ฮาเน็ต ของ
โอเปียมครับ
พี่อ้นโอเปียมใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้เบาะเสริม
เบาะเสริมนี่ฮะ
นักบินตัวสั้นต้องนั่งเบาะเสริม
แม่มีเบาะเสริมครับผมเพิ่มความนุ่มนวลเนาะ สุดยอดครับ แล้วทีนี้เวลาที่เราบินเครื่องนี้ครับพี่ รู้สึกยังไงบ้างครับเวลาบิน ความนิ่มนวลของเครื่องยนต์เป็นไงครับ
ก็โอเคครับก็นิ่มนิ่มเบาเบาหลังฮะ ก็จะ ต่างจากตัว ใบสามเพจ ใบสามเพจจะนิ่มกว่าแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคฮะผมยังใหม่อยู่ นักบินใหม่ครับเพิ่งได้3ไฟล์
อ๋อ โอ้3ไฟใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ใส่250เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย นี่นะครับ
อ่า ของโครงของครูสายชนนะครับก็มีเขาใส่เบรกนะครับดิสเบรกเหมือนอีกลำหนึ่ง
โอเคฮะ
แต่ของผมถอดออกฮะพอดีผมไม่ถนัด
ดิสเบรกใช่ไหมครับ ดิสเบรกไม่ถนัดเลยถอดออก
ใช่ครับ
นี่ฮะด้านนี้
กะจะไม่เบรก
กะจะไม่เบรกเลย <laughs> นี่นะฮะ จริงๆก็จะเป็นดิสเบรกเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าดูลำนู้นใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
นี่
ครับนะฮะ
ก็จะเป็นดิสเบรกแบบนี้
จะเป็นดิสเบรกแบบนี้
นี่ครับ ของครูสายชนจะมีตัวนี้มาให้พร้อมนี่ดิสเบรกขาเบรกครับใช่กันโคลนครับลายคาร์บอนเลยนะครับ
มีกันโคลน ฮะ สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยครับพี่ว่า
เอาออกไปตรงนี้
เป็นยังไงครับ
ทางนู้นดีกว่าครับ
ครับหันทางนี้ก็ได้ครับ แม่ ชมรมนี้ฮะมีแต่เครื่องแรงๆเท่านั้นครับ มาดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่ฮะ ทำไมเราต้องกำคันเร่งก่อนครับพี่
อ่า การ test ลูกลอยครับ
test คันเร่งครับว่ามันค้างหรือเปล่าครับ
เพราะมันค้างหรือเปล่า
เพื่อความปลอดภัยครับ
เปิดสวิตช์ เราขอฟังเสียงพี่ยนต์นะครับ โอเคครับพี่ เร่งมาเลย โอเคครับ แม่ สุดยอดครับผม โอเคครับพี่ ขอสอบถามเลยครับเรื่องสำคัญเลย ถ้าเราอยากได้ลำนี้ครับทั้งลำเลยซื้อใหม่ๆเลยนี่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณแสน นิดๆครับอีตัวนี้อยู่ประมาณ150,000มั้งครับ ชุดนี้นะ
ประมาณ ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ แบบนี้เลยฮะ150,000นะครับรวมเบ็ดเสร็จเลยเนาะ
ครับ
ประมาณนี้นะครับ แพงไหมพี่คิดว่า ประมาณนี้แพงไหมราคา
กับคุณภาพแล้วไม่แพงครับ
ใช่ไหมครับ
เราเปรียบเทียบกับคุณภาพแล้วก็สมราคา
ทำไมถึงเลือกใช้เครื่องทอกันครับ เพราะอะไร
เห็น ความเชื่อใจที่เห็นนักกีฬาเขาใช้กันก็ลอง ใช้ดูทีนี้นักบินใหม่ เราก็เลยต้องการความมั่นใจ
อือฮึ
เรื่องเครื่องให้กับนักบินใหม่นิดนึง
อือฮึ
ก็เลยต้องใช้ทอครับ
ไม่มีดับ
มีครับ <laughs>
มีใช่ไหม
ตอนนั้นคือที่ดับคือเรา ไปแก้ไขเองฮะ
อืม
เรื่องระบบน้ำมันอากาศ มันไม่ได้ก็เลย วอด
เกิดจากความซนของนักบินครับ
อืม <laughs>
แต่ที่เขาทำมาคืออย่างของครูสายชนทำมาสุดยอดแล้วฮะแกทำมาได้ดีแล้วแต่พอดีมือคันกันเอง
อืม อืม
ครับ
แล้วมันมีข้อเสียอะไรไหมครับที่เราจะเจอมาเนี่ย
ข้อเสียยังไม่มีฮะยังไม่เจอ
ยังไม่เจอใช่ไหมครับ
ข้อเสียคือมันแพง
ใช่
มันแพง <laughs> โอเคครับ
ข้อเสียมันแพงนะครับใช่ข้อเสียมันแพง อย่างนักบินถ้าอย่างนั่นมันก็ที่ยังไม่มีก็ มันก็อย่างว่าฮะ
อือฮึ
มันก็จะดูแพง
แต่ถ้าอยากได้แรงได้อะไรคือไม่ผิดหวังครับ
อือฮึ
ใช่ครับ
มันตอบโจทย์ได้ดีมัน
ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่คือของเขาดี
อือฮึ อืม
เพราะมันเป็นเครื่องพาราโดยตรงเป็นของนอกแท้
โอเค อือฮึมาจากอิตาลีใช่ไหมครับ
มันไม่ ใช่ครับจากอิตาลีนะฮะ
อ๋อ
ใครสนใจก็ คู่สายชนเลยครับ
อืม
สระบุรีครับ
สระบุรีใช่ไหมครับสั่งทุกอย่างผ่านอาจารย์สายชนได้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับทั้ง3ล้อจะเอาทรงไหนก็ แกมีให้เลือกครับ
อืมมีให้เลือกเลย
เราชอบสไตล์ไหนก็ให้แกจัดการได้เลยครับ
โอเคครับ
หรือจะผ่านกับอาจารย์ผมครับ
อืม Mr. Color ครับ
Mr. Color ครับอาจารย์ผม
ติดต่อ
<laughs> หมวกอย่างเดียว
หมวกก็มีนะครับหมวก
เออ
นักบินครับ
ติดต่อชมรมจันทบุรีที่ทางไหนบ้างครับพี่
น่าจะเป็นเบอร์โทรครับสะดวกที่สุดนะครับหรือไลน์เฟซก็ได้ครับ
โอเคครับ อ่าฮะขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่เบอร์โทรอะไรครับ
080ครับ0265789ครับ
โอเคนะฮะ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านมากๆครับผม
ครับผม
คร
สวัสดีคร
ับสวัสดีครับ
ครับ
ับ
ครับ
และนี่คือภาพรวมของพารามอเตอร์ 3 ล้อลำนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกฮะสำหรับผู้ที่รักและชอบในการบิน